สวรรค์บ้านนา มื้อนี้ฝนตกเมิดมื้อมื้อนี้ โอ้ยพายุเข้า คนก็เป็นหวัดเพราะ ใกล้สิตายแล้ว โอ้ยชุ่มฉ่ำ พาพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านนาช่วงหน้าฝน โอ้ก็เป็นตาอยู่คักเดะเนาะ เป็นสา สาเลี้ยงปลา มีปลาดอก ทันได้ใหญ่อยู่ ครับ ทาง หนทางขึ้นไป ไป ในบ้านนั่น นี่ลงมา มาเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศช่วงหน้าฝนนะช่วงข้าวเขียว ข้าวกำลังมานช่วงนี้ ครับขุดสาไว้ โอ้น้ำดีว่ามันสิแล้งปีนี้ บัดนี้มา เข้าช่วงปลาย น้ำมาช่วงปลาย ปลายฝน เมื่อเดือนนี้ก็สิเป็น ปลายฝนต้นหนาวเนาะเมื่อกันยาจะเข้าตุลาออกพรรษา โอ้น้ำดีครับปีว่าสิแล้ง บอกเทวดาพอแล้วน้ำ <laughs> เออบ้านภูวิลล่าครับมันในช่วง สวรรณาภูวิลล่าในช่วงที่ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วง low season เนาะ low season ก็จาก พฤษภาไปหาตุลาจังซี้นะครับ ช่วงการท่องเที่ยวมัน สิน้อยลงจักหน่อย พอหลังจากออกพรรษามันก็สิเริ่มเป็น high season คนเดินทางท่องเที่ยว ว่าสิเป็นคนไทยคนต่างชาตินะครับเนาะ มื้อนี้ภูวิลล่าก็เงียบเหงาอยู่ มื้อนี้ก็บ่มี บ่มีคนเข้า ครับประมาณ โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งให้นะ โอ้ยเขากำลังม่านพู้นน่ะ เขาซุมื้อนี้เฮ็ดสบายครับนา มีแต่หว่านเอาบ่ได้ดำคือสมัยแต่กี้บ่ได้ลกกล้า บ่ได้เฮ็ดยากปานนั้น คันแม่นสมัยก่อนนี่ก็ใส่เบ็ดเดะนี่ผู้ขาก็ได้ หาเบ็ดไปใส่ ใส่ใส่ไซ น้ำมามันก็สิมีไซ มีไซมีตงจั่งซี้นะ สมัยก่อน หายามไซใส่ไซไปก็ยามก็ได้ปลา ปลาซิวปลา เข็งน้อยปลาไหลปลาข่อพวกนี้ล่ะ วิถีชีวิตคนบ้านบ้านบ้านนอกของนาเนาะ สิประมาณนี้ แต่เด็กน้อยรุ่นใหม่ก็สิบ่ บ่ค่อย ได้รู้จักปานใดบ่ได้เรียนรู้วิถีชีวิต ดอก บ้านพูลวิลล่านะครับ ว่าง ยังว่าง ช่วงนี้คนไปเที่ยว แบบบรรยากาศในภูเขาอ่ะช่วงให้ไปให้ตากจังหวัดเลยไปภูเรือไป ภูทับเบิกอย่างนะครับ ท่องเที่ยวเขาสิไปเบิ่งหมอกทะเลหมอกภูเขาเลยนะ อันนี้มันก็เลย ก็เลยบ่ค่อยมี การจองเข้ามาปานใด ครับบรรยากาศ เขาเขางามงาม นะโอ้ยน้ำน้ำ โอ้ เขากำลังมัน เมื่อเดือนนี้เขาตุลาก็สิถอกกันตัวเขาบัดนี้ เอาถอกก็สิได้เก็บเกี่ยว อ่าสิ้นสุดฤดูกาล เสียงเขียดแต่หน้าห้องแอดแอดอยู่ได้ยินว่า โอ้ฟิว ฝนตกชุ่มฉ่ำกันไปเลย ในเมืองขอนแก่นก็น้ำท่วมโอ้ย <laughs> คือกรุงเทพแล้วขอนแก่นนะ บ่แม่นคือหรอกคือแล้วป่ะนี่ ฟังเสียงเขียด ได้ยินบ่ครับเสียงเขียดอ๋อ ผู้ใดอยู่ทางไกลก็สิ คิดฮอดบ้านเด้อเนาะ อุดมสมบูรณ์ช่วงนี้ อ่าคลิปคลิปนี้เอาแค่นี้ได้ครับ ไปถ่ายไอ้คลิป สบายสบายให้เบิ่งอีก เก็บภาพที่สวย บรรยากาศบ้านนา ครับผมแค่นี้กันเด้อ